สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน พบกับผม The Hunter 2 1 กันอีกแล้ว วันนี้เรามา Among Us กัน Among Us ด่านไหนผมก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆก็คือถ้าเป็นฆาตกรได้ก็ดี แต่ถ้าเป็นคนเล่นธรรมดานี่ก็ สนุกไปอีกแบบ <laughs> จะเป็นยังไงต่อไปนั้น เราจะไปเล่นกันเลย อ๋อ แล้วก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลย หาห้องก่อนฮะ หาก่อน เอาห้องไหนดี ว้า ห้องนี้เข้าไม่ได้ ไปห้องอื่นต่อครับ ได้แล้ว ก๋วยเตี๋ยวบินได้มาแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ผมหิวข้าว <laughs> ก็เลยตั้งชื่อว่า Noodle Sky หรือว่าคือท้องฟ้าบะหมี่ <laughs> แต่ยังไงก็ตาม เราก็เล่นไปอย่างนั้น ไม่เป็น Imposter แต่ว่าเราเป็นคนเล่นธรรมดา ไปห้องแอดมินก่อน ไปต่อ อุ้ย เกิดอะไรขึ้น รีบรีบรีบ ใครอะ อันนี้ใคร เฮ้ย ไม่แน่นะว่าคาร์ลอตนี่จะเป็นฆาตกรเองซะหรือเปล่า แต่ยังไงก็ไม่รู้เราจะแบบ กดเลือกสีเหลืองไปแล้วกันครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นใครเราก็เลยแบบ ซุ่มๆไป เดี๋ยวก็ถูกเอง <laughs> โหวตแล้ว ผมโหวตแล้วนะครับ ระหว่างที่เราเล่นนี้ก็มีคนออกไปเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ใครเอ่ย ใครเอ่ย ใครก็ไม่รู้เนาะ <laughs> การโหวตจะจบใน อีกกี่นาทีเนาะ หรือว่า อุ้ยมีผมโหวตเคตี้เฮลโล <laughs> เราไปต่อกันเลย ไปห้องนี้ก่อน ไปห้องนี้ก่อน ไป อันนี้มันต้องนับถอยหลังด้วยนะสิ ไม่รู้ว่า Imposter เป็นใครนั้น แต่ว่า เอาให้รอดก็ได้ก็พอใจแล้วครับ <laughs> อุ้ยเกิดอะไรขึ้น ไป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  เกิดเรื่องเอียง ห้องออกซิเจนห้อง อ๋อ ห้องออกซิเจนเคลียร์ ไปห้อง communication ต่อ Shield Communication ยูดาวน์โหลด โอเค เคลียร์ ไปกันต่อ เคลียร์ เราอยู่ที่ห้องแอดมิน เอ้า ส้มตาย ใครอะ ถามก่อน ถามก่อน Navigation ห้องควบคุมยานเหรอ ฉันคิดว่าวี สีเหลืองบอกว่า สุดท้ายฉันเห็นสีส้ม อยู่ที่ห้อง communication เอ้ย ไม่ เขาอยู่ที่ห้องไฟฟ้ามั้งฮะ ฉันคิดว่าวี เราจะทดสอบกัน ว่าใช่คุณวีหรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่าฆาตกรอยู่ในหมู่พวกเรานี่แหละครับ นั้นที่จะ แต่ ฆาตกรก็อยู่ในหมู่พวกเราอยู่ดีอ่ะไม่รู้ว่าใครเป็นฆาตกรนะ <laughs> เราต้องมาเดากัน ดูต่อ ฉันคิดอ้าวเฮ้ย I think ใคร โอ้ไม่ใช่คุณวี <laughs> เมื่อกี้นี้คือ <laughs> อายผมโดน โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย